ภารกิจวันนี้มาตามล่าหมวกผู้พันกัน สามีบอกอยากได้มาก พาไปซื้อหน่อย เอาจ้ะ ก่อนจะไปซื้อหมวกกัน เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ซื้อไก่กัน พัสดุมาส่งพอดี ขอแกะดูก่อนว่าคืออะไรนะคะ คติเดิมเลยจ้า ปากไม่แดงก็ไม่มีแรงแกะพัสดุนะจ๊ะ อาเติมปากก่อน รู้สึกว่ามันซีดนะคะ ดูในกล้องแล้วโอเค ปากแดงแล้ว เราก็ทำภารกิจกันต่อก็คือภารกิจแกะ พัสดุของเรานั่นเองนะคะ วันนี้มาสองชิ้นนะจ๊ะ
ดูชิ้นใหญ่กันก่อน เรามาดูชิ้นใหญ่กันก่อนว่าคืออะไร
เหมือนจะรู้เลยว่าวันนี้เราจะออกข้างนอกกันนะคะ พอดีมาส่งก่อนพอดีก็เลยได้รับนะ
กล่องรองเท้าแน่นอนจ้ะ
ก็เลยก็ขอแกะก่อนละกัน ก่อนที่จะพาสามีไปซื้อหมวก
พอดีเลย
เอ้ยเอ้ยซื้อไก่นะจ๊ะ
เดี๋ยวจะเอาไปรีวิวที่คาเฟ่นะ
เอาเรามาแกะดูกล่องแรกกันนะคะ ว่าคืออะไร จำไม่ได้เลยว่าสั่งอะไรบ้างนะ แต่ที่สั่งนี่คือของชอบของดีทั้งนั้นนะคะ
ว้า เอาอ๋อของตัวเอง
ดูจากกล่องก็คือรู้เลยว่าเป็นรองเท้า แต่ก็มาลุ้นว่าเป็นรองเท้าใคร เพราะเราก็สั่งทั้งของเราแล้วก็ของแฟนด้วยนะคะ อันนี้เป็นรองเท้าของแฟนนะคะ เป็นเบอร์สี่สิบสาม
อันนี้คือรองเท้าผ้าใบ
รองเท้าเขาจะมีสามสีค่ะ เป็นรองเท้าผ้าใบผู้ชายแบบนี้นะคะ
ผู้ชายนะคะ
ความจริงผู้หญิงก็ใส่ได้นะเขาจะมีสีขาว
ความจริงก็ผู้หญิงได้แต่อันนี้สั่งไซส์ผู้ชายมา
สีขาวแบบนี้เลยนะคะเป็นขนนกสีดำ
สั่งไซส์ผู้ชายมา
กับสีขาวที่เป็นขนนกสีฟ้าแล้วก็มีสีดำนะคะ
อันนี้ให้ แฟน
ที่เป็นขนนกสีขาวแบบนี้เลย เขาจะเป็นลายนี้เลยนะคะ จะบอกว่า
อันนี้ ไซส์อะไรนะ
รองเท้าเขาดีมากเลยนะ
สี่สิบสามป่ะ
อันนี้เราสั่งมาให้แฟนใส่นะคะ เพราะว่าเราเห็นว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมาก เอาไว้ใส่แบบไปเที่ยวไปคาเฟ่อะไรประมาณนี้ อีกชิ้นหนึ่งน่าจะเป็นของเราแหละใช่ไหม
อันนี้มาดูกันว่าคืออะไร
ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ ผัวก็เร่งจังเลยกลัวไม่ได้หมวกเนาะ อาจารย์มาแกะกันต่อนะคะสำหรับตัวนี้ว้าวเลยเห็นไหมว้าวเลย
อันนี้คือว้าว
นางสั่งอะไรมานางไม่ได้ดูตัวนางเลยนะจ๊ะ
ชุด
สั่งเป็นเดทนะคะเดทดอกไม้แบบกรุบกริบแบบนี้เลยน่ารัก
ชุดผู้หญิง
แต่ไม่รู้ว่าจะใส่ได้เปล่า
อะไร
แต่ว่าเขามีไซส์ใหญ่อยู่นะคะ
เขาจะใส่ได้ไหมเนี่ย
อันนี้เราก็สั่งมาเป็น สอง เอ็กซ์ แอล เลยมั้ง
จะใส่ใช้ได้ไหม
ก็เลยอ่าถึงได้สั่งมาเพราะว่าคนไซส์อวบไซส์อ้วนก็ใส่ได้
ใช่ไหม
แล้วดูดิสีแบบ
ว้า
สีสีสดใสมากค่ะ
ว
สีไม่ซีดนะคะสีแบบสีแบบสดๆเลย
โอ้โห หวานกรุบ
แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าใส่ไปคาเฟ่น่าจะสวยมากเลย แต่ก็ไม่ได้ดูสภาพตัวเองนะ
หวานเชียว
ช่วงนี้บวมมาก บวมน้ำอัดลมก็เพิ่งงดน้ำอัดลมกันไป สามีก็จะมาชวนไป เค เอฟ ซี อีก อะไรประมาณนี้
น่ารัก
อาจารย์ก็จบการรีวิวนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ค่อยรีวิวกันต่อ อันนี้ก็อ่ะเตรียมนะจ้าดีใจจะได้ไปซื้อหมวกแล้ว เอาไม่ใช่ซื้อไก่จ้ะซื้อไก่ อ่ะนางก็ใช้เลยจ้ะนางก็ใช้เลยเพราะว่าวันนี้ก็จะไปซื้อไก่กันนะคะจะไปซื้อไก่กัน อ่ะแล้วก็นางก็ใส่เลยค่ะเราก็ให้นางใส่เลยนะคะนางก็บอกว่าเฮ้ยพอดีเลยดีนะว่าเผื่อไซส์อะไรอย่างนี้แล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะไม่จำเป็นต้องใส่ถุงเท้าเนาะไม่จำเป็นต้องใส่ถุงเท้าก็ได้ถ้าแบบอากาศร้อนหรืออะไรเงี้ยโอ้ยเท่เลยจ้า รองเท้าแบบ ดูดีดูแพงมากนะแต่ความจริงราคาไม่ได้แรงนะคะแล้วก็ใส่สบายเท้าไม่กัดเท้าอันนี้ถามสามีแล้วนะเออนางก็บอกว่าเออใส่สบายมาก ไม่ได้ใส่ถุงเท้ามาแต่ก็ดูเท่นะ เออผ่านอยู่สินค้าตัวนี้ผ่านอยู่ซื้อมาให้รู้สึกแบบภูมิใจว่าเออเราก็เลือกเก่งอยู่ประมาณนี้ อันนี้เลยจ้าสิ่งที่นาง มุ่งเป้าไว้นะจ๊ะสิ่งที่นาง วาดหวังไว้นะคะว่านางจะต้องมาพิชิตแล้วก็มาเอาให้ได้อะเราก็เลยต้องสั่งเลยจ้ะความจริงมันจะมีเซตที่แบบว่าร้อยเก้าเก้ามั้งร้อยเก้าเก้าแล้วก็ได้หมวกเลยแต่แต่มันไม่ได้น้ำไงเขาก็เลยพนักงานอ่ะน้องเขาก็น่ารักบอกว่าพี่เอาเป็นสามร้อยกว่าบาทไหมคะได้ทั้งหมวกแล้วก็ได้น้ำด้วยก็เอาเอาจ้ะเอาก็เลยนี่เลยค่ะสมใจนางเลยจ้า